เอโย สิ่งที่พวกเราไม่ต้องการคือมีนายเข้ามากอบโกยอยู่ในรัฐบาล สิ่งที่พวกเราไม่ต้องการคือมีนายเข้ามาโกงกินกันอยู่ในรัฐสภา สิ่งที่ไม่ต้องการคือมีนายมาเปลี่ยนแปลงจากประชาธิปไตยให้กลายเป็นรัฐประหาร สิ่งที่พวกเราไม่ต้องการคือประเทศมีคนอย่างพวกนายย่างกายเข้ามาบริหารคณะบริหารของรัฐมนตรีบริหารประเทศแบบนี้ทำประชาชีเป็นไมเกรนขอเวลาไม่นานเราจะทำตามสัญญาพูดออกมาพูดกันมาตั้งนานอย่างจำเจ กูออกมาพูดแทนเสียงส่วนใหญ่ในประเทศไทยลงไปในเพลง ประเทศไทยต้องมาเป็นอย่างนี้เพราะผู้นำตัวดีไม่ใช่เป็นเพราะกรรมเวรประชาชนชู3 นิ้วขึ้นมาสู้ไปด้วยกันช่วยกันให้เผด็จการจงพังพินาศแค่ออกมาพูดความจริงมันเป็นสิทธิพวกเรามาช่วยกันวิจารณ์แต่ไม่ว่าจะพูดไปเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังแม้จะพูดให้ดังมันก็เอาแต่ทิ้งขว้างท่านผู้นำเกิดมามีแต่ตัวแต่หัวไม่คิดเกิดมามีชีวิตก็น่าจะคิดบ้างที่กูมาพูดไม่ใช่แค่เรื่องบ้านเมืองแต่ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับการตายของเสือดำกฎหมายประเทศไทยไม่มีอะไรมากแค่พวกมึงก้มหัวยอมรับและเชื่อฟังทำให้รู้อะไรหลายๆอย่างว่าสังคมไทยไม่มีอะไรหรอกที่เหนือตังเพราะว่าสุดท้ายไม่ว่าคนหรือสัตว์ต่างก็รักชีวิตตัวเองเหมือนกันส่วนคดีของลูกกระทิงแดงที่ชนคนตายมันเกิดความที่ไม่ชอบมาพากลคุณก็รู้อยู่ประเทศเราถ้ารวยทำได้หมดแม้กระทั่งเป็นนักมายากลที่สามารถเสกเฮโรอีนให้กลายเป็นแป้งมันและทำโคเคนให้กลายเป็นยารักษาฟันงั้นกูขอเสกความเพลิดเพลินให้กับกัญชาและขอใช้ม้าเพื่อเป็นการขยันบ้านเมืองวุ่นวายเพราะไม่รู้จักหน้าที่ทหารไม่ไปเป็นรั้วของชาตินักการเมืองไม่ได้บริหารประเทศเราไม่ต้องการผู้นำควายๆเพราะว่าหัวจิตหัวใจของนายมันมีแต่กิเลสสงสัยเป็นจิตเภทท่านควรไปพบจิตแพทย์บ้างเกี่ยวกับจิตเวชผู้นำประเทศไม่บริหารไม่พัฒนาเลยทำเหล่าชาวประชาต้องออกมาปิดประเทศเวลาผ่านมาหลายปีประเทศไทยไม่พัฒนามีแต่แย่ลงไปทุกวันเราคนลากหญ้าและท่านผู้นำจะอยู่กันได้เหรอ?